ก็ไม่ใส่ เธอไปเอาน้ำให้หน่อยดิ
วันนี้เราจะ
มันต้องจุด
นี่นี่
มาจุดเตา
เอาหนังสือพิมพ์มามาก่อน
กินหมู
เอาทำอะไรอ่ะ
จิ้มจุ่ม
เนี่ยเหรอ
เนี่ย
โอ้ยไม่อายเขา
จุดจุดอะไรนะคะ จุดเตากินจิ้มจุ่ม
อันนี้ต้องจุดปะวะ
เอาใส่ไปดิ
ไม่ได้ แล้วช้อนส้อมอะไรเอาเตรียมมาทีเนี่ยกระจุยกระจายจัดดูว่ามัน
อันนี้ทำอะไรคะคุณตี คุณ คุณทำอะไร คุณทำอะไร ทำอะไรอ่ะ อืมอันนี้น้ำร้อนๆเลย สุดๆไปเลยจ้า